พบกับพวกเราสองคนในช่วง Trending Now
Now
โกค่ะ
นบครับ
<laughs> วันนี้สดใสเลยนะคะก็เพิ่งมาจัดรายการคู่กันกับนบวันแรก
เอา ครับผม ครั้งแรกเลยครับถือว่าเป็นการ
เออ
featuring ด้วยกันครั้งแรก
<laughs> ใช่ค่ะ แล้ววันนี้ก็โอ้โห อากาศดีนะ
อากาศดีเพราะว่าฝนแรกของปีเลยฮะ
ดีเพราะว่าใช่ ฝนก็เพิ่งตกมาก็แบบหลายพื้นที่เลยนะ
โอ้โห ตอนเช้าเนี่ยผมรู้เลยนะในไลน์เนี่ยพึบพับพึบพับเลย
อืม <laughs> ทำไมคะ
ลาครึ่งวันนะดิมาไม่ทันแล้ว
อ๋อ เออ
ฝนมันตกแล้วก็วันนี้
ใช่ก็ฝนตกก็รถติดด้วยอืม
เหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์เลยฮะ เกิดขึ้นฝนตกวันนี้ครั้งประวัติศาสตร์เลย
อืม ทำไมคะ
วันนี้มีการถ่ายภาพของคณะรัฐมนตรีครับแต่ว่าต้องไป
อ๋อ อืม
ถ่ายกันในตึกเลยปกติถ่ายหน้าตึก
ต้องถ่ายข้างนอกใช่อันนี้ฝนตก
ถ่ายภูฟ้า ใช่ไหมฮะก็ต้องไปถ่ายกัน
อืม
ข้างในกันเพราะว่าฝนมันตก
ค่ะ อ่า
วันนี้สถานที่ไหนฝนตกบ้างครับลองพิมพ์มาให้พวกเราดูนิดหนึ่งว่า
<laughs>
ฝนที่บ้านท่านตกไหมแต่ที่นี่ตกเลยฮะเราส่วนที่ศรีราชาฮะคุณโกะ
โอ้โหอันนั้น
โอ้โหน้ำมันก็ตกซะเกินเหตุไปอีก
พอตกก็ตกหนักเลยเนาะก็เกิดน้ำท่วมอืม
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะก็เรียกได้ว่าก็หลายพื้นที่ก็ตกแบบนี้มันก็ดีนะมันทำให้แบบคลายร้อนและที่สำคัญก็คือฝุ่นละอองค่าฝุ่นละอองลดลงเออก็ไปสูดอากาศข้างนอกได้
ดี คลายร้อนหน่อย PM Okay. โอ้โหไปไม่ได้เลยตอนนี้
<laughs> เพราะว่าฝนตก
ฝนยังตกอยู่เลย ไปตอนนี้ก็ยุ่งเลยคราวนี้
<laughs> ใช่ก็พอชุ่มฉ่ำนะโอ้
พรุ่งนี้ลาต่อเลยป่วย
อะ
ครับ
เริ่ม
เริ่มที่คลิปแรกที่เราเอามาฝากกันครับโอ้โหเรื่องของงูฮะใครกลัวงูมั่ง
อืม กลัวกลัวแค่พูดก็ขนลุกละ
โอ้โห ใช่ผมไม่อยากจะดูเลยคราวนี้ผมกลัวงูเลยกลัวทุกอย่างเลย
<laughs> อะไปดูภาพ
นะงูนี่มาจากส่งคลิปนี้ส่งตรงมาจากอำเภอวิเศษเลย
อืม
วิเศษชัยชาญอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับเขาเรียกว่างูทิฟฟานี่บลูฮะเคยได้ยินไหมฮะ
ทิฟฟานี่บุอุ้ยไม่เคยได้ยินเลย
ใช่ผมก็เพิ่งเคยครั้งแรกเพราะเขาบอกเราว่าหายากมาก1
มันเป็นยังไงอะคะ
ในล้านฮะ
โอ้
ใช่
อ่ะ
มีภาพแม่ทีมงานขึ้นภาพให้เราดูเลยฮะภาพนี้ส่งตรงมาจากจังหวัดอ่างทองชาวบ้านก็ตื่นเต้นเลยเพราะว่า
ค่ะ
ตัวมันสีน้ำเงินน่ะ
นี่เป็น อาสากู้ภัยนะคะก็ได้รับแจ้งว่าเจองู
ใช่ เจองู
แต่งูก็คือว่าไม่ใช่งูธรรมดาไงเป็นน้องทิฟฟานี่บลู
ทำไมฮะ โอ้
แสดงว่าต้องเป็นสีฟ้าหรือเปล่าเออ
ใช่แล้วท้องเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันผิดปกติอะฮะจริงๆก็น่าจะเป็นงูทั่วไปแหละแต่ว่าที่ว่าพบยากเนี่ยมันก็เลยแบบว่าผิดปกติก็เลยเจอได้1
เออ อืม
ในล้าน
อืม อืม
ประเทศที่จะเจอก็จะมีไทย
ค่ะ
ลาวเวียดนามแล้วก็เมียนมาที่ว่าจะเจอนะฮะงูประเภทนี้
อืม อืม
เรื่องงูนี่โอ้โห น่ากลัวนะ
ทำไมคะ
ถือว่า มันเราไม่รู้ไงว่ามันมีอันตรายหรือไม่อันตราย
อืม
แบบ คนแถวบ้านผมอะคนสูงอายุอะแกอายุเยอะนะสรุปแกมาตายเพราะงู
อืม โดนงูกัดเหรอเออ
ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยเช้ามาเนี่ยแกก็มีข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง เด็ดกระถินกินเด็ดอะไรกิน
โอ้
อายุ80กว่าวันนั้นไปเด็ดผิดไปเด็ดหัวงูเข้าเป้งนี่ตายเลย
จริงไหม โอ้ยก็
เด็ดผิดไม่ใช่เด็ดกระถินไปเด็ดหัวงูเข้า
ฟังตั้งนาน
เอาใช่
โอ้
อายุเลยไม่ยืนเลย
ใช่อันนี้
คราวนี้ถ้าเจองูนี่ต้องทำยังไง
ก็ต้องแบบห่างๆหรือไม่ก็ต้องเรียกผู้เชี่ยวชาญเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่อย่าไปเที่ยวไปแหม
อุ้ยนี่ดูนี่ดูนี่เห็นไหมคะก็จะเป็นสีเหมือนแบบฟ้าสีสวยเลยอะเหมือนสะท้อนแสงนิดๆอะ
ครับ ฮะ โอ้ยอันนี้ต้องกรี๊ดเลยนะถ้าผมเจออย่างนี้นะ อยู่ไม่ไหวแล้ว
อืม
ชมภาพนี่คืออาสากู้ภัยใช่ไหมที่เข้าไปจับที่
ค่ะ อืม
บ้านที่เจอ
ค่ะเขาบอกว่ากลางคืนอ่ะมันจะเรืองแสงได้ด้วยก็ถือว่ามันเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมแต่ว่าพอผิดปกติแล้วแต่เกิดความสวยไงก็กลายเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ก็ที่บอกฮะ ฮะ โอ้แล้วตอนนี้เป็นไงฮะงูตัวนี้อยู่ไหนฮะเนี่ย
เออ อยู่ในที่ที่ปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่ปลอดภัยปลอดภัยนี่ปลอดภัยที่ไหนเอ่ย
<laughs> เพราะว่ามีพิษด้วยก็เลยต้องแบบเก็บไว้ใช่เดี๋ยว
เอาเหรอฮะ โอ้
น้องน้องหายากด้วยเพราะน้องก็มีพิษด้วยก็เริ่มเก็บไว้
หายากเหรอ ไม่ใช่ไปอยู่กับทงกระทะอะไรไม่มีนะแต่ว่าถ้างูเนี่ยเราต้องเรียนรู้ไว้เพราะว่า
<laughs> ไม่มีไม่มีค่ะ อืม
มันเป็นสิ่งที่ว่าอันตรายแล้วก็เจอได้อย่างเช่นตอนหน้าร้อนก็ดีหน้าฝนเนี่ยต้องระวังให้หนักเลยเพราะกลัว
โอ้ยหน้าฝนเยอะกว่าปกติเลยใช่
ถ้าเราอยากรู้ว่างูมีพิษไม่มีพิษนี่ไปเรียนรู้ได้นะฮะที่สวนงู
จะออกมาเยอะ ค่ะ
กาชาดไปดูได้เขาไอ้นั้นเขาสถานสวภานะที่รีดพิษงูอะไรต่างๆนี่ไปเรียนรู้งูได้
อืม
สวนงู
ค่ะ
นะฮะมีความรู้ผมโอ้สุดยอด
<laughs> มีความรู้เยอะนะเออโอเคเลยต่อจากงูค่ะก็ไปดูอีกหนึ่ง
โอเค หนึ่งคลิป
วิถีชีวิต
ที่ไหนฮะ
เขาเรียกเป็นวิถีชีวิตเลยนะของที่ลพบุรี
โอ้โห อ๋อ
ปกติแล้วอะค่ะเวลาเราจะไปกดตังตามตู้ ATM อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่าปิดเลขไว้แบบป้องกันมิจฉาชีพไง
ครับผม อ่า
เออ
แต่ผมนี่ไม่กดเลย
แต่ทำไมคะ
เพราะว่าถ้ามีเงินสดปุ๊บ
ทำไมไม่โอน
เพื่อนให้โอนเลยคันนี้ ไม่เอาเลยไม่มีเงินสดเลยคันนี้
เออ แต่ก็ยังมีคนกดอยู่นะคะก็
อ่า
ป้องไว้มิจฉาชีพซ้ายขวาแล้วมองอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ลพบุรีไม่ใช่แบบนั้นนะอ่ะไปดูกัน
อืม ต้องระวังอะไร
ไปดูกันอ่ะไปดูก่อนอ่ะไปดูกัน
ทีมงานคิดเลย อ่า ฮะ
นี่
โอ้โห
ใช่
นี่คืออะไรครับเนี่ย
นอกจากเอามือป้องรหัสแล้วมองซ้ายขวาแล้วนะยังต้องอ่ะ
อ๋อต้องกลัวลิงด้วย
มอง ใช่ต้องแบบ
โอ้
ระมัดระวังลิงด้วยคือลิงค่อนข้างเยอะเนาะก็รู้อยู่ว่าลพบุรีเนี่ยเป็นถิ่นของลิงเลย
อ๋อ ใช่ อ่า อ๋อนี่โอ้ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยเหรอคะเนี่ยโอ้โห
อืม <laughs> หรือพี่เขาใส่อยู่แล้วขับมอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่า
อ๋อนี่ถูกกฎจราจรนะคะเนี่ย
เออ อ่า
ต้อง
บางทีแบบว่าอย่างเราถือเงินสดหรือปากกาอะไรเงี้ยบางทีน้องอาจจะแบบซุกซนหน่อย
อุ้ยนี่เรียกน้องเลยเหรอโอ้ยน่ารักโอ้
เรื่องน้องน่ารักไหม มันทำให้ดูน่ารักขึ้นไงแล้วก็จะแบบอาจจะแบบมาแย่งของจากมือเราแล้วก็ต้องแบบระมัดระวังไว้
ย เออ ใช่ครับตรงนี้ก็ส่งตรงมาจากลพบุรีเลยนะฮะคลิปนี้
ด้วย <laughs> ใช่ เป็นคลิปแบบกดเงินวิถีคนลพบุรีที่อื่นทำไม่ได้ไง
ที่เขาวังก็มีบ้านผมอะ
เขาวังก็เยอะเหรอ
มีแต่ตอนนี้ขนไปแล้ว2 รอบ
อ๋อ
โล่งเลยตอนนี้
ก็ดีขึ้นไหมนักท่องเที่ยวว่าไอ้เนี่ย
ดีทีแรกก็ตกลงกันไม่ได้นะว่าจะเอาลิงไปไหนเขาว่าจะไปเอาไว้แก่งกระจานลองเอาไปเอาไว้แล้วคราวนี้
เออ ทำไมคะ
ว่ายน้ำเก่งอีกคราวนี้ว่ายกลับมา
เออ
แพร่ผันยุ่งกันไปคราวนี้โอ้ต้องเตรียม
กลับมาอีกเหรอ อ๋อ อืมอืมอืม
นี่ถือว่าเป็นโมเดลใหม่เลยนะที่บ้านผมอะเขาวังอะ
อืม ไปเที่ยวกันด้วย
โอ้ตอนนี้ลดลงไปเยอะแล้วลิงอะถือว่าดี
เออเออ นี่สัปดาห์หน้าครม.สัญจรที่เพชรบุรี
เพชรบุรี ไม่ใช่เลย
ฮะ
สี่บุรีเลยท่านนายกไป
อ่าใช่ใช่เออ
แบบทัวร์นกขมิ้นเลย
อืมสีบุรี
ค่ำไหนนอนนั่น
อืม
นกขมิ้นเหลืองอ่อนค่ำแล้วจะนอนไหนเอ่ยนี่ไงท่านนายกเริ่มที่เมืองกาญก่อน
อ่า เออ
ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อพลอยมีพลอยเม็ดใหญ่
เมืองการ เออ
ถ้าหากคนสงสัยจะพาไปดูอยู่บ้านกำนันนี่นายกไปแล้วนี่
อะไรอีก อ๋อ โอ้ยนายกเขาทัวร์หลายพื้นที่เลยนะไปดูหลายๆอย่างเลยอืม
ใช่นกขมิ้น ใช่ ไปเมืองกาญ
อืม
การบุรีกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
แล้วก็
ราชบุรีเออ
ราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็อะไรนครธมบุรีไม่มี
ไม่ใช่
แต่ไปสิเลย
เลยแล้วเลยแล้วสี่จังหวัดพอบุรีเอออะ
โอเค โอ้ยกว่าจะไปแต่ละอันนะ
ต่อมา อ่ะคลิปที่สาม
ที่เอาคุณโกเอา
<laughs> คลิปที่สาม ก็คือที่ผ่านมาก็แบบร้อนอากาศร้อนก็แบบคนยังทนแทบไม่ไหวเลยอะ
ร้อนเลยสิ โอ้โห
แล้วสัตว์มันจะไปทนได้ยังไงเอออ่ะคลิปนี้ไปดูกันค่ะ
ครับ ทีมงานขึ้นดิ อะไรอ่ะ
นี่
เขาทำอะไรกันนะ อ๋อ
นกแบบ
นอนนะนกเขา
เขาบอกว่านกแบบอาจจะเป็น heat stroke หรือว่า
อ๋อ
แพ้แดดอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ร้อนก็เลยให้น้ำปรากฏว่า
โอ้ เป็นไงฮะ
กินไงโอ้โหเหมือนกระหายอ่ะกินใหญ่เลยพอป้อนน้ำปุ๊บก็กิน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 
กินปุ๊บแล้วเป็นไงต่อน็อกเลยนี่
เออ เนี่ย <laughs> ไม่ใช่
<laughs> อ้าว
<laughs> เขาบอกว่าพอให้น้ำอะไรเรียบร้อยแล้วให้ทั้งกินให้ทั้งแบบว่าพรมรดอะไรอย่างเงี้ยให้มันฟื้นอ่ะนะแล้วนกตัวเนี้ยก็คือบินได้เรียบร้อยรอดตายนั่นเอง
เออ เออ อ๋อ โอ้โหนี่
อืม
ร้อนไปถึงนกเลยนะเนี่ยนะ
อืมคลิปนี้ก็คนดูเยอะค่ะก็เป็น
คนดูเป็นทั้งหมด 5 คน
ห้า ห้าแสน
500,000 คน
อุ้ย <laughs> ห้าคนนี่คือเรา
คนดู อ๋อดูไปแล้ว5 รอบ
<laughs> อ่าใช่
ใช่
ก็คือมันน่ารักค่ะแล้วก็
หน้าร้อนนี่คุณก็ต้องระวังนะแล้วก็ทุกๆคนที่กำลังชมอยู่ขณะนี้
อืม
อย่าเพิ่งตื่นเต้นนะฝนนี่มันตกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมดแล้วเพราะว่า
มาเป็นช่วง
ประเทศไทยเรายังไม่เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะจะ
เข้าเมื่อไหร่คะ
นี่ไปปลายเดือนนี้เลย
ปลายเดือน
เพราะว่า พระพิรุณติดงานอยู่มาเลทไป2 อาทิตย์ปีนี้
โอ้ย
พระพิรุณติดงานนะเลยมาเลท
เราก็ตั้งใจฟัง
ใช่
มาเลทนิดนึง
ใช่เลทกว่าปีที่แล้วเพราะ
เออ
ปีกายก็
เดี๋ยวค่ะคัดก่อนคัดก่อนคัดก่อนมันเป็นเรื่องของสภาพอากาศที่มันมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าถือว่าไม่เป็นปกติเพราะว่าพอพี่ลุง
ใช่ ก็ใช่ไง พระพิรุณนั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยก็ตั้งใจฟัง
เออครับ
โอเคก็รอคอยนะคะถือว่าเราก็เอ้ยเมื่อเหมือนเมื่อวีคที่แล้วว่าคุณการกับคุณนบอะพาไปที่นครสวรรค์อะแห่นางแมวอะ
รอคอยเดี๋ยวก็มา อ่า ครับ อ๋อแห่โดเรมอน
ใช่
<laughs> แห่โดเรมอน
เป็นนางแมวโดเรมอนเนาะ
เออเป็นไงฝนมาเลยคราวนี้
เป็นไงล่ะทีนี้ถล่มเลยอุ้ยเอ็นดู
ใช่ลองเปลี่ยนเป็นโดเรมี่อาจจะดีขึ้น
<laughs> ใช่ค่ะเราก็ถือว่า
ถ้าหาโดเรมอนไม่ได้อะเออ
ก็เป็นสีสันที่เอามาฝากกันในวันนี้นะคะครบรสทุกสไตล์เลยนะ
ครับ ใช่ครับเราถือว่าสนุกกันแต่ว่าถ้าใครมีคลิปอะไรนี่
อ่ะ
inbox มาส่งมาให้เราได้นะโอ้เราต้องการมากเลย
ได้ส่งมาทาง เพจของ NBT Connext นะคะสามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีคลิปน่ารักน่ารักหรือว่าถ่ายเองแล้วแบบมันน่ารักหรือเป็นประโยชน์ต่อคนดูอย่างเงี้ยสามารถ
ครับ เออ
inbox เข้ามาได้เลยนะคะเราจะมานำเสนอในช่วง
Trending now <laughs> เออ
<laughs> ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงโอเคเอาวันนี้หมดเวลาของ Thailand Connect แล้วก็ช่วงของพวกเราแล้วนะคะก็สามารถติดตามได้ตั้งแต่ต้นรายการจนถึงจบรายการกับพวกเรา2คนได้เลยนะคะอ่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ครับ ครับ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปครับนี่
โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ